ในเช้าวันที่ฝนตก ช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะครับผม เป็นวันแรกนะครับที่ฝนตกลงนะครับใน ต้นเดือนนะครับ วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อากาศก็หนาวนะครับ ฝนก็ตก นะครับ เขา เขา เขาเรียกว่า ฝน ฝนตกใส่ดอกมะม่วงหรือเปล่าครับ เพื่อนๆครับ นะครับ อันนี้เป็นนาทุ่งนาหลังบ้านนะครับ เป็น นาข้าวเจ้าไรเบอรี่นะครับ ข้าวกำลังงามเลยครับผมนะครับ เป็นข้าวต้นเต็ก ต้นเล็ก ต้นเตี้ยนะครับ <laughs> บรรยากาศเหมือนหน้าฝนเลยนะครับ พบฝนตกครับ จริงๆแล้วตอนนี้ผมกำลังเปิดน้ำ ใส่นาข้าวนะครับผม เดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับกำลังเปิดน้ำ สูบน้ำบาดาลขึ้นมาใส่นานะครับ พอดีฝนตกลงมาพอดีนะครับ เราก็จะได้ ถอดปลั๊กนะครับผม ประหยัดค่าไฟไปนะครับ นะครับ อ่า บรรยากาศดีไปอีกแบบครับผม นะครับ แต่ก็ลำบากสำหรับคนที่เดินทางนะครับ ก็ฝนฟ้าตกลงมาใหม่ๆแบบนี้ถนนลื่นและระมัดระวังด้วยนะครับผม ขี้ยางเศษอาหารเศษสิ่งของน้ำมูกน้ำมันต่างๆนะครับ หยดใส่ถนนหนทาง ซึ่ง ถนนยังไม่ได้ผ่านการสะล้างจากหน้าฝนปกตินะครับ เวลาเดินทางก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยว F เดี๋ยวพวกเรา เอฟ ซี ทั้งหลายก็จะเห็น เอ่อ รวงข้าว เตี้ยๆนะครับ ของข้าวไรซ์เบอรี่นะครับ ที่แอดมินปลูกนะครับ ทำข้าว เกษตรปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาไว้ทานเองนะครับผม นะครับ ตรงนี้เราทำเป็นไร่นาสวนผสมนะครับผม มีมะพร้าวนะครับ ห่างกัน สามเมตร สามเมตรไปเรื่อยๆนะครับ มีมะพร้าว มีกล้วยนะครับ นี่ครับมะพร้าวนะครับ ผมซูมนะครับ มีมะพร้าวนะครับ ห่างกันไป ตัวสูงๆนี่เป็นมะพร้าว พันธุ์พื้นบ้านเรานะครับ ต้นสูงลูกใหญ่นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม สายพันธุ์ต่างๆนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็จะเห็นมะพร้าวอยู่เป็นช่วงๆนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับผม วันนี้น้องฟ้าใสก็ไปโรงเรียนนะครับ คุณพ่อก็อยู่บ้าน นะครับ หลังจากที่ไปประชุมผู้ปกครองมานะครับ ก็ดีครับ ฝนตกลงมาถนนจะได้ไม่เป็นฝุ่นครับผม อันนั้นเป็นถนนลงข้างนานะครับ เนี่ยนะครับ และใกล้ๆแล้วนี่เป็นป่าเตยนะครับ เราปลูกเตยไว้ด้วยนะครับผม นี่ ปลูกเตยนะครับ เอาไว้ใช้เองนะครับ ใบเตยเราก็มี ไม่ต้องไปซื้อไปหานะครับ ของปลูกเองได้นะครับ ใบเตยครับ มีฝรั่งมีมะนาวนะครับ กล้วย หอมนะครับผม อ่า เอาโอเคครับผม สำหรับคลิป ชมบรรยากาศฝนฟ้ามาผิดฤดูกาลนะครับ มาให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้ดูกันเพลินๆนะครับ กับ ทุ่งนาข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ข้าวเจ้าไรซ์เบอร์รี่ นะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมตลอดเรื่อยมานะครับ ฝากติดตามต่อไปนานๆด้วยนะครับ อยู่ด้วยกันไปตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ